ดูครับนี่โอ้โห
พันเร็ว
ได้กี่บาท
ยังไม่รู้
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีพี่ๆนาๆทุกคนนะครับผมวันนี้มาพบกับโอสายลุยเหมือนเดิมครับ วันนี้ผมจะพามากินนี่ครับก๋วยเตี๋ยวไก่นายนบนะครับผม คนเยอะครับตอนนี้ ร้านนี้จะอร่อยมากครับผมกินแบบน้ำแห้งเลย เดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะมี อะไรให้กินบ้างเดี๋ยวไปดูเลยตามไปเลยครับผม นี่ครับก๋วยเตี๋ยวไก่ นี่นะครับตอนไก่ ตีนไก่นะครับเปื่อยๆแซ่บๆนี่ครับดูเลือดนะครับ นี่ครับ โอ้โหน่ารับประทาน นี่ครับ กล่องอะไรเว้ย นี่ครับ นี่ครับ
แค่แย่แล้วมันเหมือน
ใครแวะผ่าน ดูนะครับจานผักเบ้อเร่อเลย ดูครับนี่โอ้โห
อืม อะไร
มันว่า
ดูอะไรนะคุณเด็ก
ไหน
อะไรนะ
กระดาษไม่มี แล้วจะไม่ตะเกียบเหรอ
อร่อยกันใหญ่เลย เป็นตาอร่อยนะครับเนี่ยอร่อยปะ
อร่อยจ้ะ
โอ้โห คุณนะ
อร่อยอร่อยอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่
อันนี้อะไรวะมาม่า
มาม่า
โอ้ นี่นะครับ ดูบรรยากาศ ร้านเขาจัดงานอยู่เนาะ
เสือ
ได้วิว ดูเดี๋ยวผักกระจานอย่างใหญ่เว้ย แม่ ดูนะครับผัก จานอย่างใหญ่
มะระไม่ขมด้วย
มะระไม่ขมนะครับนี่
แช่เย็นอร่อย
นี่ครับมะระแช่เย็นนะครับไม่ขมนะครับ
เอ้าแล้วมันทำยังไงไม่ไหวไง คือแบบมันรับไม่ได้ ประมาณ
อืม
ไม่ขมไม่เค็ม
อืม
ทำไมต้องยกประเด็นนี้ขึ้นมาล่ะ เขียนเป็นไง เขียน
อืม
ลืมอะไรแบบนี้ โลกนิดเดียว
อืม
ตู้
อืมอืม
เอาว่า เอามาแล้วมันเหนื่อยกระโปรงก็ตาม
อืม
ทำไมพูดถึงเรื่องนี้ทำไมต้องยกเรื่องนี้ขึ้นมาแต่ไม่รู้เขาอยาก
อืม
ทุกคน
ดูนะครับ <coughs> เกลี้ยงตับเลย
อันนี้ดา
พอเวลา
ดูดิ
กาแฟ
เกลี้ยงตับ
ถ่ายได้เถอะ
<coughs> ชาม
เหลือแต่ชามเปล่า
ดูละชามมันแห้ง
ว่าให้
ทำไมไม่บอกจะได้เพิ่มน้ำ
<laughs> ชามแห้งเกลี้ยงเลยด้วย
ตามถึงพัน
เฮ้ย
เท่าไหร่นะ
พันเร็ว
ได้กี่บาท
ยังไม่รู้แต่ว่ารอยอดชั่วโมง
พันก็ได้แล้ว
<laughs> ยังมันลอยหนีอีก
รอยอดชั่วโมงอีก
ยอดชั่วโมง
4,000
4,000นู่นเลย
4,000 ชั่วโมง
4,000
ใช่
อันนี้ยังอยู่แค่
4,000 ชั่วโมง
อ๋อไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้
2,400 อยู่เลย
2,000 กว่า
อายุ1,600
พี่น่ะสาม
อายุพันกว่า
เพื่อน
แฟนหนูพันอ่ะฮะ
นี่นะครับ นี่อูจังพาเพลินก็มานี่
สั่งพาเพื่อนมากินก๋วยเตี๋ยวค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่
จังพา อูจังพาเพลินมากินอะไร มากินก๋วยเตี๋ยวไก่อร่อยไหม
อร่อยมาก
นี่ ก๋วยเตี๋ยวไก่อะไร
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะคะ
โอ
ร้านอยู่ที่
้
อำเภอจักราชสี่แยกปั๊มปตท.โนนคอย
น้ำก็แห้งใช่ไหมกินจนน้ำแห้งเลย ได้เยอะด้วยนะครับตีนไก่ ไก่ก็เปื่อยเปื่อย นี่นะครับจะเป็น นี่ครับร้านบรรยากาศโอเคครับนี่คนก็กำลังเข้าเยอะๆนะครับเนี่ย คนกำลังเต็มร้านนะครับเดี๋ยวมาชมวิวบรรยากาศกันใกล้ๆนี่นะครับ นี่ นี่อ๋อนี่ไม่มีป้ายอยู่นี่ นี่นะครับ
เตี๋ยวไก่นายนบ
นี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่นายนบ นี่ครับ นี่นะครับ ผ่านมาลองแวะมาชิมดูครับเพราะว่าอร่อยครับร้านนี้
ถ่ายรูป
อันนี้จะอยู่ตรงแยกไฟแดงนะครับแยกไฟแดงปั๊มปตท.โนนคอยนะครับบ้านโนนคอย ตำบลหนองพวงครับอำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมานะครับ
เกิน
นี่ครับ นี่ครับนี่จะตั้งอยู่ นี่ครับ อยู่ตรงสี่แยกปตท.เลย ครับผม นี่นะครับจะเป็นแยกไฟแดง นี่นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็กินอิ่มแล้วนะครับผมก็นี่ครับอิ่มท้องเลย นี่ครับบรรยากาศหน้าร้านนะครับรถก็เยอะนะครับนี่ กินอิ่มแล้วครับผม น้ำแห้งจานเลยครับก็เดี๋ยวมาพบกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดถูกใจฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามช่องโอสายลุยด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับเพราะว่าจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปในครั้งหน้าต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าว่า จะมีอะไรมาให้ชมอีกนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับผม นี่ครับบรรยากาศ ข้างๆ นี่ครับวิวก็